นะเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิขนน้ำเนาะข้างหนึงอ้ามัดเข่าบ่หรือมัดหยังอันนี้ใหญ่แท้นี่เป็นจำนวนเงินกะ ห้าร้อยบาท แต่ว่าทางสาวมุกดากะ บ่มีอันบ่มีบาทเนาะ <laughs> เอากีบให้อ่าทางน้องเพิ่นกะ สามแสนสามสิบพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็เป็นจำนวนเงิน ของหลวงตาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือทางหลวงตาเพิ่นก็ อ่าถือว่าแบบ support มาตลอดเลยเนาะแม่นบ่ล่ะเนาะ
โดย
แก่เลยเนาะอีหล่ะอะ
ขอบใจเด้อ
เออ <laughs> พอมีแฮงคนเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้ออ่ามาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็ อยู่ที่เถียงนาน้อยค่อยฮัก <laughs> น้องแก้วหัวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามาค้นข้าว ค้นข้าวหน้าคือเก่าเนาะทางน้องแก้วเพิ่นก็ยังบ่ทันเมื่อเทื่อเนาะก็น่าจะเป็นมื้อแลงเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นเข้าโรงเรียนอ่าเฮ็ดเวียกตอนแลง ก็ทางสาวมุกดากับบ่าวทาก็สิเมื่อส่งน้องเพิ่นเนาะ คือตอนนี้ก็หากันมาฮอดจอดถึงอ่าอยู่หน้าเนาะทางบ่าวทากำลังขับรถไถตอกๆๆๆมาอยู่เนาะคนเข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่า เบิ่งเดี๋ยวก่อนอื่นสิพาไปถามความรู้สึกน้องแก้วก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่า มื้อวานนี้หลังที่ว่าเฮ็ดเวียกไปเนาะ มื้อนี้หันยังสิพร้อมสู้กับเฮาอยู่บ่ <laughs> เออเมื่อวานนี้เมื่อยเอกแรกเนาะเมื่อวานนี้เนาะโดยเอ้าเดี๋ยวไปถามความรู้สึกน้องเพิ่นกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ตัดภาพมากะ เข้าให้เข้าหน้ายังเต็มตึงอยู่น้องแก้วเอ้ยยังตั้ง ให้หนึ่งสองให้ อ่าต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้าเดี๋ยวมา สบายดีทั้งน้องแก้ว <laughs> เด้อ <laughs> สวดเข่ากล้องหน้าบ่เข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเคยเบิ่งแต่กล้องหลังแล้วเพิ่นบ่เห็นตัวเองเนาะ พอเบิ่งเจ้าของเลยอายว่าซั่น <laughs> อืมผู้ทางบ่ท่าก็มาฮอดเลย
อืม
โอ้มาแล้วตัวน่ะเนาะ อ่ากับตูแม่นำ เป็นจังไดอีหล่ะเมื่อวานนี่เฮ็ดเวียกไปเอกแรกบ่ ฮะ เมื่อยแฮงบ่เมื่อวานนี่
บ่เมื่อยแฮงปานใดด้วยซะเมื่อย
บ่เมื่อยแฮงปานใดได้เซาเมื่อย โอ้อ้าวแต่เก่าไปเฮ็ดแต่ละบ่อนบ่ได้เซาเมื่อยบ่
เพิ่นบ่ได้พาเช้า
โอ
มีแต่ฮอดเที่ยงขึ้นเลย
้ อืมคือว่าแล้วเฮ็ด คันสิว่าแล้วนี่เราอ่าถือเป็นกันเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ อ่าคนที่เราไปรับจ้างเราต้องบืนแหน่เนาะเจ้าของนา <laughs> คันพานางก็บ่ได้แล้วเวียกงานก็สิบ่แล้วเนาะแต่มากับเอื้อยมุกน่ะบ่ต้องห่วง พาเข้าแต่ห่ม <laughs> เฮ็ด อันน่ะพักผ่อนหลายกว่าอันเฮ็ดเวียกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันแดดเนาะผู้ทางบ่าวทาเพิ่นก็ โจมผาตุผาตังอยู่เนาะ อ่า เป็นได้ล่ะนอนหลับนอนเจ็บดีบ่เมื่อคืนนี่
โดย
โดย <laughs> คือสิเจ็บคักอยู่เนาะเพราะว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ เออเป็นไงเมื่อคืนนี่บ่ได้วางลูกโด่งใส่เอื้อดาวบ่ เออ <laughs> ยิ้ม
บ่ฮู้เด้
บ่ฮู้ โอ้ โอ้แสดงว่าบ่ฮู้เมื่อเลย มื้อนี้ทางอันเอื้อดาวบ่ได้มานำเนาะมื้อนี้เนาะ อ่าเพิ่นบอกกับเจ้าเพิ่นสิไปไสก็อีหละ
โดย เพิ่นสิเข้าสวรรค์
โอ้เพิ่นสิลงสวรรค์
โดย
อืมเพิ่นสิลงสวรรค์เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือช่วงประมาณอ่าบ่ายสามหรือว่าสองโมงหาสามโมงเนาะน้องดาวเขาก็ลงสวรรค์ แล้วก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นมาค้นข้าวมื้อนี้เนาะอ่าเปลี่ยนทางตู้แม่มามื้อนี้อ่า ก็เลยน้องแก้วบ่ได้เปลี่ยน <laughs> มาคือเก่าเนาะน้องแก้วเนาะ
โดย
เออพร้อมสู้อยู่บ่มื้อนี้ พร้อม
โดย
เว้าดังๆดู
โดย
<laughs> พร้อมคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าบ่เมื่อยปานใดดอกเนาะมื้อนี้พอเอาเฮ็ดแต่เช้าเอาเมื่อวานนี้เราเฮ็ดจนแดดแก่เนาะเมื่อวานนี้จนเหงาแม่นบ่ เออเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อยอยู่ได้เนาะอ่าไปเดี๋ยวลงไปเบิ่งทางบ่าวทาลุยละ มื้อนี้มีรางวัลให้ได้มื้อนี้เออ <laughs> ไปเดี๋ยวลงเบิ่งทางบ่าวทากันก่อน <laughs> ไปอีหล่ะไปเบิ่งดู อ่า <laughs> ตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้บ่าวถาเพิ่นสิมากองพี่เลยบ่ กองพี่บ่นะบ่าวถา สบายดีเด้อบ่าวถา โดย
โจรสิมาลักข้าว
โอ้ปูพี่บ่
นี่มาปลูกพี่มันใกล้นะสมุกเลย
อืม
ใกล้เดี๋ยวมันแก้มันกินเลย ไม่ละ มันใกล้นี่
เป็นข่อยนี่ข่อยสิไปปูพุ่นข่อย
บ่สมุก
ฮะ
ปลูกพี่มันไก่เทียนพวก อันนี้อาศัยเพิ่น
เพิ่นแนมมาเห็นบ่
อืม
โอ้เอาเอาซะ โอ้แดดสำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะซื้อจักแผ่นมื้อนี่ผ่าตังกันน่ะ จะสิ
สองตัวปลูกตัวนี้ก่อนถ้ามันตัวนี้บ่พอจังปลูกตัวนั้น
โอ้แผ่นเท่าไดนี่บ่ท่า
แต่ข้าวติดเอาไอ้สมุกไว้นี่
ติดเอา
อืมตู้ช่วย อันว่า เพิ่นจ่ายพื้นเดียว พื้นนี้เพิ่นว่าให้สมุกก็ว่าพา
ฮะ
เท่าไหร่ล่ะ
พื้นแสนซาว
เลยบัน
โอ้ เริ่มเลยบ่นะบ่ทา
เริ่มแล้วนะ
ป้ากุบกิ๊บได้คือบ่ขึ้นเอา
ตอนนี้เธอ ไอ้จะดึงไว้ยังไม่สิยัก ตอนนี้เธอไอ้จะดึงไว้
ข้อยก็เล่าว่าสิพาน้องแก้วลงมาเบิ่งใช่ยังบ่ได้เอากบลงมาซ้ำ ข้อยว่าเอารางวัลให้เพิ่นก่อนว่ะ พอได้เพิ่นมีแฮงขนข้าวหั้นนะ
รุ่นของกลางรถดีหลาย
<laughs>
รุ่นของกลางเออ
เออ
พอเขาดึงไว้ก่อนพอเขายอมขี่ไว้เนาะ
เฮิบ เลยเจ้าวางแต่ละเจแต่ละเจก่อนบ่ทา พอบัดนี้มาเอาเจนี่บัดนี้ นี่ลมมันสิเปิดนี่บ่ทานี่
เนาะ
มาเอาเจนี่อีหล่ามาพี่เจ้าให้น้องแก้วดึงนี่ให้อันให้เจ้าน่ะขนมาใส่น่ะ
จับจับไว้หลังแล้ว
อีหล่ามาจับโซนนี่ลูก
จับไว้เลย
พี่พี่ตึงตึงเออพี่เออ
เจ็บจริงๆแล้ว
เออ เออทับไว้เจนะกับเอาท้าตัวนะ
เนี่ยเอาวง
ฮะ
ไปดิคือนี่รถเฮียเสียได้
รถอันไหนน่ะ
รถเว็บไอเพื่อนนั่น
อ้าว
ประกาศหาอยู่ขี่หรือว่าประกาศซะ
อ้าวบ่ท้าเจ้าบ่ได้ใช้กรุ๊ปใช้เกิบบ่น่ะ อ่า เออ ใครดอกไห้นี่มันใกล้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขนมาป้าตูแม่เฮ็ดโหดผู้ สามสี่พอดแล้วเฮ็ด
น้องขาดตู้เด้อเนาะ
<laughs> อ่ะตั้งสามมุกดากะสิขนซอดน้ำก่อนเนาะ อึ๊บ โอ้นักแท้เข่าเนาะ ถึกน้ำหมอกแล้วนักแท้นี่ เงินบาทาสนนี่พร้อมเออ มัดขี้เหยื่อว่ะโอ้โอ้เจ้าอย่าประมาทเด้อเบิ่งแน่ห่วงเข่านะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอยู่
เนี่ยนี่คือรถ
<laughs> เบิร์ดเนาะ <laughs> คนขี้เหยื่อว่าซั่น
คนขี้เหงื่อ
ฮะเดี๋ยวมาให้สามุกก่อนตัวนี้เนาะบ่ทาแล้วจังเอา เดะซำเนาะโอ้ย อีหล่าบ่ได้หาเสือมามาเขียนหน้าบ่ เอาแบบธรรมชาติเลยบ่โอ้ <laughs> ใส่ธรรมศาสตร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโต โอ้ ทางนั้นก็ยังสองกองสามกอง มื้อนี้น้องแก้วเงียบเหงาแล้วเอื้อยดาวก็บ่มามื้อนี้เนาะ มีแต่ว่ากับเอื้อยมุกหั้นแหล้วมื้อนี้ <laughs> โอ้ กับตู้แม่หั้นแหละเนาะ อ่าโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวดาวคุณชื่อแก้น้องแก้วก็ได้
<laughs> สู้น้องแก้วบ่ได้เนาะ อ่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิขนน้ำเนาะข้างหนึ่งอ้ามัดเข่าบ่หรือมัดหยังอันนี้ใหญ่แท้นี่ เอ้าหมวกกระตกแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อึ๊บผู้มัดเข่าเบ้าทา พึ่งบึ้งมักง่าย
พอแล้วยังไม่ผม
เดี๋ยวฮับติปก่อนไว้ล่ะ <laughs> ว่าเดี๋ยวเขาห่มกันไปสักคราวหนึง อืม เดี๋ยว เดี๋ยวให้กำลังใจน้องแก้วก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โหเที่ยงก็อยากแบบ อ่าแถวนี้ <laughs> โหหกเลยเนาะบ่มีอันบ่ค่อยได้มาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนั่งอยู่นี่เนาะอีละนั่งห่มนี่เนาะ อ่าโต เป็นจะได้อีล่ะหากลง <laughs> เมื่อยแล้วบ่ ฮะ เอามีแต่ยิ้มหวานนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยตาย ไหวอยู่บ่มื้อนี้ล่ะ ฮะ
ไว้
ไหว <laughs> ไหวอย่างเดียวเนาะเอาก่อนอื่นกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะ ทางสาวมุกดาก็มีทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ก็ได้อ่าฝากรางวัลความขยันมาให้ทางน้องแก้วเพิ่น เป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทเย้ <laughs> โอ้ยนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าคนขยันเนาะ อ่าคนรู้จักเวียกจักงานก็มีสิ่งดีๆตอบแทนน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ ถือว่าโอ้ เป็นไงอีล่ะ ดีใจอ๋อ
ดีใจ
<laughs> เดี๋ยวเอาอันรางวัลของขยันให้น้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนสิลงไปสู่เวียกสู่งานเนาะ พอได้แบบว่าคนเข่าคนน้ำก็พอมีเหือมีเฮงแน่เนาะ <laughs> โดยอ่าโตเอาบาดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางสามมุกดาก็สิเอาเงินให้ทางน้องแก้วเพิ่น เป็นจำนวนเงินกะ ห้าร้อยบาทแต่ว่าทางสาวมุกดากะ บ่มีอันบ่มีบาทเนาะ <laughs> เอากีบให้อ่าทางน้องเพิ่นกะ สามแสนสามสิบพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็เป็นจำนวนเงิน ของหลวงตาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือทางหลวงตาเพิ่นก็ อ่าถือว่าแบบ support มาตลอดเลยเนาะแม่นบ่ล่ะเนาะ
โดย
อืมแล้วก็ทางหลวงตาเพิ่นนี่ก็ถือว่าโอ้ดีหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ ถือว่ายอมมือสุดศอกอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ให้การช่วยเหลือน้องแก้วนี่ก็มาโดยตลอดเลย นับตั้งแต่แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอีหล่ะขาดเคินแบบเรื่องการทำการเรียนนี่ก็แม่นเพิ่นละไว้ล่ะแม่นบ่
โดย
อืม อ่ะดีแล้วเนาะเพิ่นก็ ให้รางวัลน้องแก้วมาห้าร้อยบาท อ่าโตอ่ะเดี๋ยวทางเอื้อยก็สิได้มอบเงินนี้ให้ทางน้องแก้วเลยเนาะอีหล่ะอะ
ขอบใจเด้อ
เออ <laughs> พอมีแฮงคนเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าพอได้แบบว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็พอสู้เหือสู้แฮงเนาะ อ่า
โดย
เอาบัดนี้อีหล่ะขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเนาะ โดยที่ว่าเพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูมาตลอดเลยเนาะทางดวงตาเฮาก็ได้ โดย
ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องแก้วก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้ให้มีขอเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญหลั่งมาหลั่งมาเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังก็ขอให้ได้แต่เงินได้แต่คำหลั่งมาหลั่งมาเด้อสาธุ
สาธุเนาะ สาธุ บัดนี้ก็ถือว่าอ่า ได้อีกไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าส่วนของสาวมุกดากะบ่มีให้ <laughs> อ่า เอาเดี๋ยวรอสรุปเวียกกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พุ่นแหละ สาวมุกดาบ่พลาดหรอกเนาะให้กับบ่ลาดอก สิบพัน สามพันไม่ละ <laughs> สิบพัน สามพันว่าซั่นเนาะน้องแก้วโอ้ยเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วน้องแก้วว่าซั่นเนาะอ่ากะทางสาวมุกดาก็ดีใจหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งเห็นทางน้องแก้วแล้วก็เห็นอ่าความรู้บุญคุณกตัญญูแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรของน้องแก้วเนาะอีหล่าก็มีแต่ เป็นคนดีแบบนี้ไปตลอดเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อืมดุหมั่นขยันหมั่นเพียรเนาะแล้วก็เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งอ่าคือจังที่ผ่านมา โดย อ้าวบัดนี้ก็ ถือว่าแบบ อย่างน้อยก็ ใครก็ไปเกี่ยวข้าวอยู่ได้เนาะอีหล่ะ
โดย
<laughs> ไปเกี่ยวข้าวหั่นบ่ได้ได้เด้หั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเกี่ยวข้าวนี่สูงสุดได้มื้อเท่าใดใส่ละจะไป
วันละแสนซาว
แสนซาว
โดย
โอ้คันเจ้าน่ะสามมื้อพุ่นได้น่ะ <laughs> สามมื้อพุ่นได้เนาะพ่อแม่พี่น้องสามแสนกว่าเนาะ อืมเป็นไดมีความรู้สึกจั่งใดมีกำลังใจขึ้นมาบ่
โดย
<laughs> โดย อ่าดีๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีใจหลายแล้วเนาะอ่าบัดนี้ได้เงินแล้วไปเฮ็ดหยังบัดนี้
เป็นจ่ายค่าเพิ่นมาเก็บไผแล้วก็จ่ายค่าเพิ่นเก็บอยู่ในโรงเรียนซื้อผ้าปูโตนั้น
อืมเบิ่งเลยเอ้ยสิถามเนาะอ่ะเดี๋ยวถามแล้วก็ตอบตอบตรงๆเนาะแบบว่าอีหล่านี่เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งแม่นบ่ลูก
โดย
เออบัดนี้ภาระที่เจ้าแบบอ่ารับในแต่ละมื้อน่ะมีหยังแหน่ที่แบบว่าเจ้าจ่ายแบบนั่นนี่หั้นนะ
จ่ายก็เพิ่นมาเก็บไผซื้อเกลือแป้งนัวซื้อแนวกินแบบบ่มี
อืม
คันบ่มีเงินก็บ่ได้กินแนวกิน
โอ้คันบ่มีเงินก็บ่ได้กิน
คันบ่ได้ไปหา โดย
โอ้แต่คือช่วงหลังอ่าแต่ก่อนน้องแก้วบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่อีหล่ะจะออกได้ปีหนึ่งบ่
โดย
อืมแล้วพอทีนี้ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะและช่วงตอนนั้นน่ะที่บ่ได้ไปโรงเรียนน่ะคือเจ้าไปหาแบบใดล่ะ
ไปหาแบบตอนนั้นเราออกโรงเรียนน่ะไปดำนาเกี่ยวข้าวแบบนี้แหละค่ะแบบบ่ไปหาก็บ่ได้กินข้าว
อืมคือแบบว่าข้าวนี่เจ้าไปหามาแบบว่าไปไปแลกเหือแลกแรงเอาบ่หรือว่าแบบใดหรือว่าเราไปหาได้เงินมาแล้วเราซื้อบ่
ที่ก็เพิ่นเอาเงินให้ที่เพิ่นก็เอาข้าวให้
อืมบัดนี้ข้าวน่ะกินเวลาเจ้าหามานี่กินกันจักคนบัดนี้
อันอ้ายเราแล้วก็น้องเรา
สี่คนทั้งเจ้าเนาะโอ้และอ้ายได้ไสล่ะเพิ่นหาหาช่วยอยู่บ่
โดย โดยเพิ่นก็หาอยู่
อืมถือว่าได้อ่าที่เราได้เว้าไปเมื่อวานนี้ก็ทางน้องแก้วเพิ่นว่าเนาะอ่าอ้ายเพิ่นก็อ่าดีขึ้นหลายเนาะแม่นบ่อีหล่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หั้นเพิ่นเป็นแนวใดก็รู้จักเวียกจักงานบ่เจ้าว่า
โดย โดยเฮ็ดเวียกรู้จักเฮ็ดเวียก นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
อืม โอ้แสดงว่าน้องแก้วมาซี้ก็อ่าเรื่องน้องเรื่องนุ่งนี่ก็น่าจะเป็นอ้ายแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
โอ้เพิ่นแต่งอยู่ครัวกินให้น้องอยู่แม่นบ่
โดย
เอออ้าวก็ดีแล้วอย่างน้อยก็อ่ามื้อนั้นทางสาวมุกดาก็ได้ซื้อไข่เนาะอ่าเป็นพวกกับข้าวกับน้ำแล้วก็มีอ่าของฝากจากลุงหมอเนาะอยู่ฝั่งไทยอ่าช่วงที่น้องแก้วบ่อยู่ก็น้องเพิ่นก็น่าจะมีกับข้าวกับน้ำอยู่เนาะ
โดย
ย้านอย่างหนึ่ง <laughs> น้องแก้วเมื่อถ้าเบิด <laughs> ตายเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อแล้วกับข้าวเบิดเนาะเออเอ้ามื้อแลงก็สิได้กลับแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มากะสองมื้อสองคืนเนาะอีหล่ะแม่นแหละเนาะเออสองมื้อสองคืนเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องแก้วเพิ่นมาอ่าแลงวันศุกร์เนาะแล้วก็มาเฮ็ดเวียกเมื่อวานนี้แล้วก็กลับมื้อนี้มื้อนี้ก็เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ <laughs> เบิดมื้อพุ่นแล้วค่ำพุ่นแล้วเอื้อยมาส่งเนาะอ่าโดยก็เป็นเรื่องข้าวเรื่องน้ำเจ้าได้ใส่ล่ะยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โดย
โอ้พอได้กินอยู่บ่
โดย
อืมยังพอมีอยู่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คืออีหล่านี่เฮ็ดเวียกก็จะบ่ค่อยเต็มที่แม่นบ่
โดย
เพราะว่าอันอีหล่านี่ไปโรงร่ำโรงเรียนนำเนาะแต่ก่อนน่ะยังแบบว่าหนึ่งน้องแก้วบ่ได้ไปโรงร่ำโรงเรียนก็อ่าไปหาจะเกือบทุกมื้อไว้ล่ะจะไปกี่
โดย โดยคันมื้อใดเมื่อยแรงก็บ่ไป
โอ้ อืมเพราะว่าอันไร่นาตากล้าน้องเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเนาะบัดนี้ก็กินข้าวสี่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือน้องเพิ่นว่าเนี่ยเนาะบ่หาก็บ่ได้กินได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ผัดจักสิว่าเนาะเด็กน้อยตาดำๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาแล่นเวียกสู่เวียกสู่งานเนาะหาเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งว่าซั่นซะอ่าโตะเด็กน้อยก็ถือว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังใครกว่าแตะกี้เนาะอีหล่ะอย่างน้อยก็ยังว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูมาให้การช่วยเหลือเข้ามาเรื่องเรือนเรื่องซานเนาะแต่ก่อนแต่ก่อนนี่รู้สึกว่าอ่าไปอยู่เรือนก็เรือนยายแม่นบ่ลูก
โดย โดย โดย
อ่าไปอยู่เรือนยายบัดนี้ก็บ่บ่ถือกันเนาะกับอ่าทางระเบาะระบาวกับเรื่องเด็กน้อยเด็กน้อยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ถือว่าบ่ต้องย้านหยังบัดนี้เนาะ <laughs> อ่าบ่ต้องย้านไผร้ายเนาะอ่าบัดนี้ก็มีแต่ว่าไปหาเงินหาคำมาก็เอาไว้ใช้จ่ายภาคส่วนที่จำเป็นเนาะก็มีแต่อีหละได้เงินได้คำจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เก็บไว้เนาะเก็บไว้ออมไว้แล้วก็ไว้ใช้ภาคส่วนที่จำเป็นอ่าเพราะว่าคือว่าซุมื้อนี้อิหยังก็แพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีหยังก็แพงซุมื้อนี้นับตั้งแต่กับข้าวกับน้ำไข่น่ะก็แต่ก่อนแพงหนึ่งสามสิบพันกีบเดี๋ยวนี้น่ะเจ็ดสิบพันเนาะมันกลายทบครึ่งเลยเนาะอืมจั่งใดก็มีแต่ให้อีหล่าสู้ๆไปเด้ออีหล่าเด้อ
โดย โดย
อืม <laughs> ถือว่าอาทิตย์นี้ก็บ่ได้ไปรับจ้างเนาะสละมานาเอ้ยมุกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะปกติหั่นคันคือว่าเพิ่นบ่ได้มานาสามมุกก็เพิ่นสิไปรับจ้างแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
โอ้ไปเกี่ยวข้าวบ่จะไป
โดย
ไปเกี่ยวนี่คือเป็นมื้อบ่อีหล่ะ
โดย
อืมพังเพิ่นเว้านะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าว่าเพิ่นเบิ่งตัวเองแล้วเพิ่นอยากอายเนาะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเบิ่งกล้องหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะปกติน่ะอ่าเวลาสาวมุกถ่ายคลิปก็แบบเพิ่นเห็นแต่หลังกล้องหั้นนะเนาะเพิ่นบ่เคยเห็นตัวเองผ่านจอนะเพิ่นก็เลยแบบเขินๆอายๆเนาะแต่นี่เพิ่นก็ยังบ่กล้าเว้าเนาะแบบว่าเพิ่นอายว่าซั่นเนาะเดี๋ยวเบิ่งเลยไปเห็นเจ้าของเพิ่นว่าเนาะบ่อยากเบิ่งเจ้าของ <laughs> ขี้อายว่าซั่นโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้าจังใดก็มีแต่ว่าพร้อมเด้อบ่บัดนี้ ได้ ได้กำลังใจแล้วพ่อเลยเนาะอ้าโต เพิ่นมาพาเพิ่นมาหน้ากับป้าเพิ่นว่าเป็นจั่งใดก่อนน้องแก้วเส้นทางนะ
ตัดตกคะนา
<laughs> ย่านสาวมุกดาพาตกคะนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพาอันน้องแก้วไต่คะนาความห้วยความห้องมาเนาะป้าว่าซั่นทางสาวมุกดาขี่รถบืนอันคันห้วยบิดแล้วก็ป้า พ้นขีดอันตรายว่าซั่น <laughs> สงสัยเราย่านเฮงเนาะบัดนี้ขี่รถอันไต่คะนาวิดแล้วแล้วก็ป้าปลอดภัยแล้วเรา <laughs> รอดตายแล้วเราว่าซั่นเนาะ <laughs> ได้ด้านได้น้องแก้วย่านเนาะ <laughs> ว่าจักอันขี่รถไต่คะนากับอันนาอันปีนตะพังห้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราก็ย่านเราก็เนาะว่าอีหละก็บ่เคยมาจักเทื่อป้าบัดนี้เทื่อหน้าเอ้ยชวนมาสิกล้ามาอยู่บ่บัดนี้เนาะ
มา
มา <laughs> พุ่นแลภูเขาเอื้อยยังอันรออยู่เนาะอ่ายังงานหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสั้นกะคันคือว่าใส่ข้าวอ่ากลาง หรือว่าข้าวอันพร้อมเดียวกันก็น่าจะแล้วแต่มื้อนั้นเนาะแต่นี่ผัดข้าวมันเบิดก็เลยใส่เป็นข้าวงาน ก็เลยยังงานหนึ่งบัดนี้อ้าบัดนี้สิมาหาเอื้อยอีกบ่บัดนี้
มา
มา
เขาจับเอาก็มา
โอ้คันเอื้อยไปเอาก็มาอ้าเด้อ เอื้อยก็โล่งใจแล้วคันเจ้าบ่เซ็ตมาเอื้อยก็บ่กล้าไปเอาแล้วคันเจ้าบ่เซ็ตมาเนาะอ่า เอาบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ เริ่มเข้าการแล้วบัดนี้น้องแก้วเอ้ย <laughs> เข้าการเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกกันก่อนเนาะอ่าเพราะว่าแดดไปในแฮงสิเมื่อยเนาะแต่นี่ก็ คนแล้วก็เข้าโฮมนำอ่าเซาเมื่อยไปนำเนาะ อ่าจากนั้นก็ทางสาวมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง อ่าหลวงตาหลายๆเด้อเนาะที่ว่าเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้มาโดยตลอดเนาะก็ขอให้ทางหลวงตาจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อหลวงตาไปมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยเด้อสาธุเนาะเอาบัดนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวไป ประจำการก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออ <laughs> โดยอ่ะน้องแก้วสบายดีป้าลุงนี่ล่ะโดย
สบายดี